ตามยากมากเลยอ่ะ แต่เพราะนะนี่
พิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมต้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเมืองไหนทั่วทินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้แต่งเติมเสริมส่งไว้ลวงให้ใครหลงเชื่อปากบ่แดงแป้งบ่ได้เจือคิ้วบ่ได้คือดินสอ
เล่นเองลิปซิงเองกำกับเอง
เวียงพิง
ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดละลืมเนื้อ
เลย
มาลมเล้าเอาไปพนอ
ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อ
ว่าบอก ร้องไม่ได้อ่ะเสียงเขาแบบเสียงสูงอ่ะร้องตามยากอ่ะ
กลัวเสียน้ำกลัวคำโอยกลัวน้ำตาหลอ
ลิปซิงได้อยู่ รินสูง นี่เจอเวอร์ชั่นอรวีสัจจานนท์ จะขิดปะ
วนยั่วยวน
หัวใจไปตามสายลม ต้นทั่วแคว้นแดนใดหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือโอ๊ย แม่อรวี มันมีอีกเพลงอะไรนะตอนเด็กๆอะฟังอยู่ เรนูยังหนาวหรือเปล่า นี่จะชอบฟังเพลงแบบพวกอย่างเงี้ย หนาวลมที่เรนูเรนูยังหนาวไหนลองสิ
ใฝ่ฝัน ฝากรักสัมพันธ์ก่อนนั้นเคยคลอเคียงไกล
เมื่อไหร่จะร้องจบเพลงไม่มีทางค่ะชมพูไม่เคยร้องเพลงไหนจบเพลง
จำได้ ไหม หลายปีที่ร้างแรมไกล แล้วทำไม
ไม่มีค่ะ ไม่มีทาง
รัก
ไม่เคยร้องเพลงไหนจบสักเพลง
ก่อนนั้นเป็นเพียงวา มหลัง ลืมแล้วหรือยัง
พี่แจ้เหรอเมื่อก่อนฟังเพลงพี่แจ้บ่อยมากเลย
ฉันยังมา
แม่แหละชอบ แม่แอบฟังอยู่ปะเนี่ยจะจะเปิดเพลงโปรดแม่ให้ฟัง
ลืมคำที่เคยผูกพัน น้องยังไม่ลืมคำมัน สุดหวันไหว
แม่ชอบฟังอธิษฐานรัก ใครที่แบบว่าพ่อแม่
ไว้รอย
ติดเพลงเก่าๆอ่ะของต้อมเรนโบว์ของชมพูฟุตตี้ของ
หนาวคราว
ใครอีกนะมันหาก่อน
ไม่มีพี่สุดเววา
อ่ะเอาอธิษฐานรักก่อน
ที่
อ่ะ ฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลยเกิดไม่ทันค่ะแต่ว่าแม่ชอบเปิดให้ฟัง
คลายยังมีสาย
ไม่รักกันไหมเธอ
ที่ใจของฉัน
ฟังไม่
ยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน เฝ้าอธิษฐานเมื่อวัน
กับข้าวเพชฌฆาตเหรอ
หวนคืนมาใหม่เธอโมเธออยู่แห่งไหนได้โปรดจงเห็นใจฉันที
นี่โตมากับเพลงแบบนี้จริงๆนะ
ก่อนเคยมีสัมพันธ์
เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง เอ้ยเพลงนี่ความในใจน่าจะมีคนเคยฟังน่าจะฟังกันเยอะอยู่เพราะเพลงนี้เขาแบบเอามาทำใหม่อ่ะ เบิ้ลก็เอามาร้องใหม่ น้องอาอายก็เอามาร้อง แต่ว่าเราชอบฟังเวอร์ชันต้อม
เธอให้เปลี่ยนแต่ไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า จริง ฝากไป ของใจใครคนหนึ่ง
เพราะเนาะใช่ไหม พระเจ้าตาก น้องอาอายน่ารักมากเลยอ่ะ
ดี
นี่ว่าเขามีความแบบเหมือนนั่นอะเหมือนพิมพ์ปะชื่อพิมพ์ประภาพรปะ ที่เป็นดาราช่องเจ็ดอะน่ารักมาก นี่ชอบคนหน้าแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยเบลเบลดิ
มาเอาใจเพียงเธอ
ตอนที่เขามาในยุคกามิกาเซ่อะ พิมพ์อะ ที่ว่าร้องกันสามคนปะ นี่ชอบพิมพ์ที่สุดละ
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
น่ารัก หากวันนั้น
ฉันยังมีชีวิต
จะยังไง
ดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง
เพราะ
ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง
ยังไง
จดจำคำจำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ
เธอเธอคงมั่น เพลงนี้เพลงนี้ เพลงนี้คือตำนานและเพลงนี้เท่านั้น ยังไม่กินน้ำต่อ
ดอยเต่า
บ้านเฮากันดาร จากบ้านไปหางานทำ ทำงานโซเบียหาเงินลำบากเหลือเกินตากแดดหน้าดำ
คนอ่อนนัก
บ่เช้าค่ำ ต้นอ่อนนักบ่เช้าค่ำ
แสนชอกช้ำทำงานหาเงิน ไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเช่า
ไฟไหม้สำเพ็ง
จ่อยตึกเมืองก็กลัวมันน้อยจ่อยจะเล้าแต่ก่อนบ้านเฮาดอยเต่ามันมา ลำบากนักหนาน้ำตาเฮาลอยตกถึงหน้าฝนต้องทนมีกรรมให้นาที่ทำทำทุกจะป่วยอดจากแต่เล้าดอยเต่าเฮานี้อินดูน้องปี้จะป่วยผู้ป่วยตกถึงหน้าหนาวก็หนาวก็เน็ตเดือนหกเดือนเจ็ดก็โหนมาจ่อยหน้าเล็กที่งา
เพลงอะไรคะเนี่ย เกิดไม่ทันนะเด
ที่หน่อยน่ากิน
นี่ก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน เพราะว่ารุ่นเนี้ยน่าจะเป็นรุ่นแบบ รุ่น รุ่น
ดอยเต่ามาเดียวจะเลยสเปียหาเงินมุน
รุ่นโตกว่าเราสัก สักยี่สิบปีได้ปะไม่รู้อะ
ข้างกันข้าง
เพราะว่านักร้องอะก็ตอนนี้ก็สี่สิบเจ็ดปะ เมื่อคืนเมื่อคืนชมพูเพิ่งเลื่อนดู
หนทางอาจางมาตอยหนทาง
แต่ว่าตอนที่ชมพูเกิดมาแล้วอะตอนเด็กๆก็คือ แม่ แม่เปิดเทปอะให้ฟังเราก็จะชอบมากเลยมันมีความแบบเด็กๆไง
เฮาเก็บเกี่ยว
รุ่นสองห้าสองแปดอ๋อค่ะนี่โชคดีมากเลยที่ตอนนั้นแบบว่า
น้องพี่
เขามีเทปให้ฟังไงก็ได้ฟังทั้งอัลบั้มเลยจะเป็นนกแลหนุ่มดอยเต่า
บานช่วยเหลือผู้คน
อะไรนะ อะไรอีกอะนึกไม่ออก
มาอับบ่จน
อุ้ยอะเรียกแกว่าอุ้ยอะ
ก็จ่อย แหล่งที่ดินทำกินให้นาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกไม้พี่น้องหมู่เฮาจากดอยตะโปยของข้าจ่อยที่บ้านเชียเด้อ
มีคนบอกว่าไม่จบสักเพลง มันไม่ใช่แค่ชมพูนะที่ไม่จบอะ พอเปิดเพลงนี้อะขึ้นมาอีกละอะขอเพลงนี้อะขอเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่จบหรอกไม่จบง่ายหรอก อุ้ยคำเหรอ ไหนลองสิ หรอใช่ไหมใช่อุ้ยคำเหรอ ไม่ใช่ ฟังดูคล้ายคำอุทานแต่ความจริงนั้นคือสรรพนามคนแก่ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งอะอะไรนะแม่อยู่ไหนมารับลูกทีอะ ชื่อเพลงแล้วเมื่อก่อนชอบร้องไห้พ่อกับแม่ชอบบอกว่าเป็นลูกยายติ๋นซึ่งยายติ๋นคือใครก็ไม่รู้อะ แล้วบอกว่าเก็บมาเลี้ยงยายติ๋นทิ้งไป ทุกวันนี้ยังหาแม่ไม่เจอยายติ๋น เอ่ออะไรนะ <laughs> กอดเสาเถียง อันไหนลอง กอดเสาเถียง อันเนี้ยก็คือฟังบ่อยเหมือนกันพวก อะไรอะเพลงไทยบ้านเนี่ย ร้องได้หลายเพลงเลย นี่ชอบชอบเพลงอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวจบเพลงนี้ก็จะไปแล้วเหมือนกันทุกคน บ่ายกว่าแล้ว มึงหูบอ บ่ได้สนมือสั่นวันดีไผสิมีแฮงก็สร้างเถาะ บ่ไป เหยียบตามระเบียบเซ็ตเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบานปานกระด้ง ก็ฮักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา โอ้ย น้ำตาตกลงโจกจักโบกมันจั่งสิพอพอสิฆ่าคนจั่งมึงให้ตายไปจากใจ เคียดให้คักคักเบิดแล้วจักว่าจักไห้ก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จักเทื่อโอ้ย ซี เอฟ ฟันหนึ่งซี่ มันจะ ซี เอฟ ได้ยังไงล่ะ เมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา โอ้ย ไปกับสายลมซา ลิ้วหลุดไปคือว่าวที่เอาคืนบ่ได้ หายเหล้าเข้าปากสำลักจนน้ำตาไหล ร้องเอิ้นใส่เสียง มาเด้อห่ามึงเอ้ย โอ้ สักขวดไหมคะ น้ำตาตกลงโจกจักบอกมันจั่งสิพอ พอสิฆ่าคนจั่งมึงให้ตายไปจากใจ เคียดให้คักคักเบิดแล้วจักว่าจักไหก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจจักเทื่อ โอ้ย ได้แต่กอดเสาเถียง แนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว เมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา โอ้ย ใจขาด สายลมซา ลิ้วหลุดไปคือว่าวที่เอาคืนบ่ได้ หายเหล้าเข้าปากสำลักจนน้ำตาไหล ร้องเอิ้นใส่เสียง มาเด้อห่ามึงเอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ร้องเพลงครับ ตอนแรกว่าจะไปอีกเพลงนึงก็ได้ อยากร้อง
แล้วเราสรุปจังไปอยู่ไหมอะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนที่ไหม
มันมีอีกเหรอ
ไปเรื่อยเปื่อย
ซึ้งที่ปลอบใจ
ยังบ่มีไผ
เท่า
ร้องไม่ค่อยเก่งอ่ะเพลงเนี้ย
แต่บ่มี
ไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เดะ
คือถูกเท
ตอนเรารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากย้าน มีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง นั่งซื่อซื่อก็รู้สึกเจ็บ พี่อกหักเหรอ งั้นเปลี่ยนแล้วนะ
จำย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปไปตาม
เฮ็ดตาสบตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาซังแท้น้อ หากอ้ายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำเนาะ อะลอลออ้ายคิดต่อว่ามีใจให้กันแล้ว น้องเบิ่งทางซ้ายละหันมาแนมขวาอ้ายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยอ้ายก็เห็น บ่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตาย แหลกลายอยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อแชทไลน์เด้อ มักอ้ายหลายเด้อ อ้าว
น้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้วจะเบื่อเมาเมาให้จะกลายไปห้องแซวใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอายนั้นบ่คลาแคล
น้องโอนอ่ะช่วยด้วย น้องโอนมากเลยอ่ะ
โอ
น้อง้โอน
น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายก็ยิ้มตาแล้วยิ้มมาหัวใจ
น้องตัวโอน น้องตัวโอนมากเลยอ่ะ
สาวคนใด
ทำไมน้องเป็นคนอ้วนๆแบบนี้ฮะ
ยังกายเข้าไปอ้อยอายก็เห็น
น้องไปกินอะไรมา
บ่อยากปล่อยให้ใจ
น้องไปแอบอยู่ใต้เตียงเหรอ
น้องมักอาย
อ้าวไม่ออกมาจากใต้เตียงเหรอ
อืมมันเพิ่งออกมา ไม่รู้นะนี่ว่ามันอยู่
มันเฝ้า
น้องน้อง น้องหนวกหูน้องก็เลยจะเดินหนี
ขนติดแล้ว ขนติด
ออกไป ออกไปเลยขนเต็มเลย
มันแก่แล้ว น้องแก่
ขำหน้าน้อง
อืมปากเหม็นว่ะ
พี่หรือแมว อ๋อเหรอ
โอ้ยความเหม็นเอาไปไกลดิ ไปเลย ลงไปข้างล่าง ลงไป
แมวของแมวเหมียว อยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อแชทไลน์เด้อมักอ้ายหลายเด้อ แหลกลายอยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อแชทไลน์เด้อมักอ้ายหลายเด้อ
กินยังไม่กินกินยัง
กินแล้ว
ใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้วเบื่อเมาเมาให้จะกลายไปห้องแซว
ใจของน้องเป็นของอ้ายแล้วอยากเป็นคู่ของกับอ้ายนั้นบ่คลาดแคล้วโอ้โอยโอ้โอยโอย ตัวเองเขาไปแล้วนะตัวเอง ไลฟ์นานแล้วเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวค่อยมาใหม่ วันนี้มันจะไม่ได้ทำการทำงานใดๆแล้วเนี่ย โอเคปะ ซูลูปาก้าตาปาเฮ งงมากเลยทำไมเขาถึงตั้งชื่อเพลงนี้อ่ะ นี่คือตอนแรกเห็นคิดว่ามันต้องเป็นเพลงอะไรที่แปลกๆแน่เลยอะแต่พอฟังจริงๆมันก็แบบน่ารักน่ารักไง ตัวเองเขาเพิ่งมา <laughs> สมน้ำหน้าตัวเองตัวเองเพิ่งทำไมเพิ่งมานี่เขาไลฟ์นานแล้วนะคะ เหมือนพี่ชมพูเลยค่ะขอบคุณมากค่ะนี่ดีใจมากเลยที่หน้าตาเหมือนชมพูนะคะ ไปทุกคนค่ะทำงานทำการไปมีการบ้านก็ไปทำอาบน้ำยังไปอาบน้ำเร็วเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ค่อยมาเมาส์กันโอเคไหม บายบายครับ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ท้องฟ้าก่อนได้ไหมไลฟ์หน้าได้ไหมจริงๆตอนแรกอะว่าจะไปตั้งแต่เพลงเมื่อกี้กอดเสาเถียงแต่ว่ามันเพลินไง นี่ต่อให้อีกตั้งสองเพลง นะขอร้อง วันหยุดเนอะ เอาเหรอเอาเหรอตายละวันหยุดเลยไม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาอันนี้มันนานแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ ไลฟ์หน้าปีไหนแรงมากแรงมากนะ อย่าลืมยิ้มเยอะๆได้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ยิ้มเยอะๆแล้วค่ะ ได้คิดถึงเดี๋ยวก็จะมาหาใหม่ไง เนาะ วันหยุดไม่อาบน้ำเออ อย่าเห็นว่าอาบนะ เหม็นอะไรอ่ะนี่ เหม็นอะ ไม่ไม่ทุกคน ขอบคุณดอกไม้นะคะ ขอบคุณของขวัญทุกทุกอันทุกชิ้นทุกอย่างเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันในไหนดี ไอ จี บ้างเนาะ ไปเจอกันใน ไอ จี ใน ไอ จี บ้าง โอเคเป้า ไปละของจริง บ๊ายบาย เอาแล้วมันกดไม่ติดละเออ